때문에 그 이후에는 제가 최근의 작품들을 보면 조금은 좀 남성성이 강한 캐릭터들을 많이 연기했던 것 같아요. 그래도 팬들은 뭐 가을 동화나 마이 프린스나 이런 달콤한 이런 남자의 그런 모습을 사실 좋아하더라고요. 이렇게 제가 막 총 쏘고 피 흘리고 이런 것보다는, 하지만 그래도 좀 다양한 시도를 해보고 싶어서 요즘에 많은 캐릭터들을 연기하고 있습니다.
พูดจริงๆแล้วที่กระแสตอบรับดีคือเรื่องมันมาจาก
ครับ
Autumn in My Heart ตั้งแต่แรกเลยนะคะ
อืม
ซึ่งแฟนคลับให้ความรักกับ Autumn in My Heart มากที่เขาโอปป้าด้วยนะคะ
ครับ
แต่พอให้เปรียบเทียบระหว่างโรแมนติกกับแอคชั่นนะคะ เหมือนแฟนคลับจะชอบโรแมนติกมากกว่า เพราะว่าในโรแมนติกอย่างเช่นแบบ
อืม
My Princess หรือว่าละครที่ชื่อมันมีหลายอย่างที่เขาแสดงเรื่อง
หลายเรื่องเลยครับ
โรแมนติกอย่างเงี้ยนะคะคือเหมือนแฟนคลับชอบตอบสนองในโรแมนติกมากกว่าแอคชั่นนะคะแต่เขาเป็นนักแสดงซึ่งอยากจะแสดงหลากหลายสไตล์ในการแสดงให้แฟนคลับให้เห็นว่าเขามีหลากหลายแสดงให้แฟนคลับรู้ด้วย
อืม ครับ อืมผมชอบดรจินมาก ผ่าตัดกันแบบว่าโอ้โห สุด นี่ ย้อนไปสมัยก่อนไม่มีเครื่องผ่าตัดเอาตอกสิคะผ่าตัดตอกเอาอย่างนี้ เล้าใจมากครับโอป้า
예.
จริง
아,
นี่
저도 그 작품을 하면서 너무나 많은 수술을 해서 제가 작품을 끝난 다음에는 농담식으로 우스갯소리로 제가 이제 의사 개업을 해도 될 것 같다는 얘기를 했었어요.
เขาก็เคยหลังจากที่ถ่ายดรจินนะคะเขาได้ผ่าตัดมาเยอะมากในละครถูกไหมคะซึ่งหลังจากจบละครไปแล้วเนี่ยเขาก็พูดเล่นกับทีมงานว่าเดี๋ยวเราจะมาเปิดโรงพยาบาลมาผ่าตัด
ครับ ฮะ <laughs> ไม่เป็นไรครับให้อยู่ในละครก็พอ
<laughs> 정말로 그 작품에서는 뭐 성형수술 빼고는 웬만한 수술은 다 했던 것 같아요.
นอกจากผ่าตัดพวกสายไหมพวกนี้นะคะผ่าตัดเกือบมาเกือบทั้งหมดมาแล้วค่ะในละคร
อืม อันเนี้ย ฟินจริงเดี๋ยวรอดูเรื่องต่อไปแต่ว่าก่อนจะเล่นเกมต่อไปเกมนี้สำคัญมากก่อนจะเล่นเกมนะฮะ ถามนิดเดียว ไม่มีแฟนใช่ไหมครับผม
아, 지금이요?
ตอนนี้
เอาตอนนี้สิครับผม
아, 없어요.
เนี่ย
ไม่มีค่ะไม่มี
ไม่มีเหรอฮะ อะไร งั้นเอาอย่างนี้ผมจะไม่ถามเหตุผลว่าทำไมถึงไม่มีนะครับเพราะเป็นเหตุผลส่วนตัวนะครับเพราะฉะนั้น ผมจะหาแฟนให้ที่นี่ครับ
아,
แค่
ครับ
โอป้าบอกผมว่าชอบสเปคแบบไหนอย่างเช่น
음,
ผมยาวผมสั้นนะครับใส่แว่นไม่ใส่แว่นนะครับ
음.
ต้มหูยาวต้มหูตุ้มนะครับรองเท้าผ้าใบส้นสูงอ่ะนี่ กระโปรงหรือกางเกงอ่ะอย่างเงี้ยนะ
근데 그런 얘기를 하면 진짜로 구해주시는 건가요?
เนี่ย
ถ้าเกิดว่าบอกสเปคทั้งหมดว่าชอบใส่คนใส่กระโปรงรองเท้าผ้าใบอะไรเงี้ยจะเลือกให้เป็นแฟนได้เลย
เดี๋ยวรู้เลยอยู่ในนี้ อยู่ในนี้เลยบอกเขา
เป็นแฟนได้เลย
เน่เอากลับเกาหลีได้เลยครับ ถ้าพร้อมแล้ว ไฟเปิดหน่อยครับซับหน้าหรือยังซับหน้ากันหรือยังซับหน้ากันหรือยังพลาดมากพลาดไฟมาเลยครับผมไม่รอแล้วครับผมไฟมาเลยครับขอไฟทั้งฮอนิดนึงนะฮะเราจะเล่นเกมนี้พร้อมๆกันนะครับเอาละ ซับหน้าตอนนี้ไฟยังไม่มาซับหน้าก่อน เดี๋ยวไฟมาซับหน้าไม่ได้นะครับ อ่ะเปิดไฟให้หน่อยได้ไหมฮะ เปิด มีคนยกมือสมัครเป็นแฟนเยอะเลยนะ
음,
ขอไฟในฮอนิดนึงได้ไหมฮะไม่งั้นจะมองไม่เห็นนะครับผมเปิดไฟหน่อยนึงนะครับ
그렇 죠. 음. 제가 이제 외형 이 인상착의를 이제 선택하면 되나요?
ถ้าอย่างนั้นตอนนี้สามารถพูดได้เลยใช่ไหมคะว่าชอบ
ได้
แบบไหน
ดีเหมือนกันเอาอย่างนี้โอป้าจะได้ไม่เห็นหน้าจะได้ไม่บอกว่าเอ้ย เลือกที่รักมักที่ชัง อันดับแรก ขอสเปคข้อแรกก่อนเลยครับผู้หญิงในดวงใจ
예. 저는
ข้อแรกก่อนข้อแรกก่อน
어, 어, 안경은 안 썼으면 좋겠어요.
อัน
ชอบผู้หญิงคนที่ไม่ได้ใส่แว่น
ชอบคนไม่ได้ใส่แว่นใช่ไหมฮะ แป๊บนึงนะฮะจียอนช่วยถอยไปด้วยครับผม <laughs> โอเค ใครไม่ได้ใส่แว่นยืนขึ้นครับ เดี๋ยว ไม่ใช่ว่าคนใส่แว่นถอดแว่นออกนะ คุณอย่ามาทำแบบนี้นะใครไม่ได้ใส่แว่นยืนขึ้นครับใครไม่ได้ใส่แว่นยืนขึ้นยืนขึ้น
지금 막 갑자기 안경 벗으시는 분은 안 돼요.
เห็นมีบางคนใส่แว่นอยู่แล้วเพิ่งถอดแว่นไม่ได้
เออใช่เห็นไหมโอป้ายังเห็นเลย ใครไม่ได้ใส่แว่นยืนขึ้นฮะสเปคข้อต่อไปครับโอป้าไม่อย่ามองนะฮะโอป้าต้องมองหน้าผมโอป้ามองหน้าผม โอป้ามองหน้าผมไว้นะครับผม
아, 아, 뭐가 있을까? 치마,
ชิมมา
아니, 치마를 안 입은 분만 남아 계시고,
นี่
네, 전 청바지 입은 스타일을 좋아해서
นี่
치마 입은 분은 앉아주세요.
คนที่ใส่กระโปรงมานั่งลงนะคะ
ใส่กระโปรงนั่งลงอย่าโวยวายอย่าโวยวายครับใส่กระโปรงนั่ง ใส่กระโปรงนี่เจ็บสุดอย่ามาถอดตรงนี้นะครับผมอย่ามาถอดตรงนี้ใส่กระโปรงนั่งครับอย่าโวยวายนั่งเร็ว ใส่กระโปรงนั่งครับ
아 유
ใส่กระโปรงนั่งใส่กระโปรงนั่งนะครับผม โอเค อ่ะใส่กางเกงยีนไว้นะฮะ โอป้าครับข้อต่อไปครับผม
음, 음. 그리고 혹 시
อันนี้ ไม่ใส่แว่นใส่กางเกง
머 리 길이 가 이 어깨보다 혹시 짧은 분이 있는지. 예.
ผู้หญิงที่ผมสั้นกว่าไหล่ค่ะ สั้นกว่าไหล่
สักวันอะไรทำไมนั่ง
짧은 분만 남아 계시면 좋겠네요.
ให้คนที่ผมสั้นเนี่ยยืนค่ะ จบ
ชีวิตพังบอกเลย ชีวิตพัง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 อ๋ออะไรยืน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 เฮ้ยถือว่ายาวไหมโอเคเอาสั้นกว่าอะไรอ่ะโทษโทษเอาอย่างนี้ นักเรียนม.ปลายอยู่ได้ครับผม ส่งนักเรียนม.ปลายนะครับอยู่ได้ครับผมใครผมยาวกว่าไหลลงมาโทษนะฮะคำว่ายาวกว่าไหลคืออะไรจะมาสวอนตรงนี้ก็ไม่ใช่นะครับผม เรานับตอนยืดแล้วครับผมเพราะฉะนั้นผมสั้นยืนอยู่ได้นะครับผมยาวนั่งนะฮะผมยาวนั่งนะฮะโอป้าครับข้อต่อไปครับยังเหลือเยอะอยู่เลยนะฮะ
자, 다 음에는 이 제 혹시 구두 신은 분은 앉아주시고, 예, 운동화나 혹은 뭐 구두가 아닌 분들만 남았으면 좋겠습니다.
นี่
คนที่ใส่ส้นสูงนั่งเลยค่ะ คนที่ใส่รองเท้าผ้าใบเท่านั้นนะคะยืน
ยืน ใส่ผ้าใบยืน นี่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 ทุกคนฮะคำว่าผ้าใบคืออะไร ผ้าใบคือผูกเชือกเป็นโบได้นะครับผม ใครที่เป็นรองเท้าสวมไม่นับนะครับเอาผ้าใบเพราะว่าต้องการความเป็น sport you know that yeah yeah sport เผื่อเขาชวนไปเล่นบาสเล่นเบิร์ดกันอย่างงี้ไง sport ผูกเชือกไหม อย่ามา โอเค
네.
ข้อต่อไปยัง
자, 그리고 저는 이제 제가 10월생이기 때문에
นี่
혹시 10월 달 생일이신 분만 남았으면 좋겠어요.
คนที่เกิดเดือน10เท่านั้นนะคะยืนอยู่ คนที่เกิดเดือน10ค่ะ10
ใครเกิดเดือนตุลาคม คุณพระ หายไปเกือบค่อนห้อง ใครเกิดเดือนตุลาคม ผมขอดูฝั่งนี้หน่อยฝั่งนี้เหลือกี่คน ทีมงานช่วยนับให้ผมหน่อยครับผมมองไม่เห็นเลยฝั่งนี้เหลือกี่คนฮะ
이왕이면 뭐 생일 파티를
เธอต้องเอาบัตรประชาชนมาให้ฉันดูด้วย
같은 달 이면 같이 할 수 있어야 될 것 같아서.
ที่บอกเดือน10เป็นเพราะว่าอยากจะจัดวันเกิดด้วยกันนะ
เพราะว่า อาซาปะ โอป้า โอป้าลายมากฝั่งนี้เหลือกี่คนฮะฝั่งนี้เหลือกี่คน2 คน ฝั่งนี้อ่ะออกมาเลยฝั่งนี้นะครับเอาบัตรประชาชนมาด้วยนะครับเพราะเขาจัดวันเกิดฝั่งนี้เหลือ6 คนโอเคเดี๋ยวก่อน นั้นเหลือ2ไหมฮะใช่ไหมฮะ อ๋อโอเคอ่ะงั้นคนเกิดเดือนตุลาคมคนที่มี เงื่อนไขทั้งหมดที่โอป้าบอกขึ้นมาบนเวทีเลยครับผม มาโอป้าเชิญทางนี้ฮะ นี่ เรามีแฟนคลับทั้งหมดนะครับเจ้าสาวของโอป้านะครับวันนี้ที่โอป้าจะต้องเลือกกลับไปเกาหลีนะฮะ6 คนคุณพระ ชินจักเนี่ยนะ เชิญครับผมฝั่งนี้อยู่ไหนครับฝั่งนี้อยู่ไหนเอาอยู่ทางนี้หมดเลยนะฮะเชิญครับเกิดเดือนตุลา เกิดเดือนตุลาบัตรประชาชนอยู่ไหน เกิดเดือนตุลาวันที่เท่าไหร่ฮะ
24 ค่ะ
ขอดูบัตรประชาชนด้วยนะฮะจะได้เข้าใจตรงกันนะครับผมทุกคนจะได้ไม่ว่าผมได้นะครับผมว่าทำมาเป็นกันยาแล้วก็มาขึ้นมาคุณโอเคตุลาครับผม ตุลาครับผม
아,
ตุลา นี่นัดกันมาเหรอครับโอ้โหตาย เธอก่อนไปแล้วขอดูบัตรประชาชนหน่อย อย่ามากันยานะ ปิดปีทำไมหรอกตุลาโอเคครับ
아, 이거 닮은
ตุลา คุณแม่ครับผมขอดูตุลาด้วย ฮะ โอเค นี่คือตุลาทั้งหมดเลยโอป้าครับไหวไหมครับพาหมดนี่ไปแต่งงาน
음. 이제 이분들, 그러면 좋겠는데, 아무래도 그러면 좀 안 될 것 같아서 한 분만 골라야 되겠죠?
นี่
อยากจะพาไปทุกคนเลยนะคะแต่ว่านั่นเป็นผู้ชายไม่ดีถูกไหมคะ
ไอ้ยะ
아,
ซึ่งขอเลือกแค่คนเดียวนะ
그럼 일단은 그러면 저와 이제 외모적인 이상형은 제가 했으니까 아니면 저에 대해서 얼마나 알고 계시는지 퀴즈를 할까요?
ถ้าอย่างนั้นเรามาเล่นเกมนะคะ
นี่
ว่ารู้ตัวของซงซึงฮอนมากน้อยแค่ไหนนะคะ
ไอ้จ้า มีคำถามเหรอฮะโอป้ามีคำถามเหรอฮะ
예, 제가 이번에
โอป้าใช้ไมค์ของโอเคเนี่ย
예, 예, 찍는 영화의 제목이 뭘까요?
ครั้งนี้เขามาถ่ายหนังที่เมืองไทยชื่อว่าอะไรคะ
ตอบเลยครับใครตอบได้ยกมือครับ โอเค Human Edition นะครับผมตอบได้กันหมดเลยนะครับทำไงดีนะครับโอป้า
ถ้าเราไม่ได้
นี่ โอป้าต้องเอาขึ้นเครื่องหมดเลยนะครับผม น้ำหนักเกินนะครับผม
아,
งั้นเอาอย่างนี้โอป้าครับไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับในเมื่อทุกคนรู้ลึกขนาดนี้รู้ด้วยนะครับวันนี้ถามว่ารู้ลึกไหมลึกเพราะอะไรเพราะตอนนอนเขาไม่ใส่อะไรเลยนะครับใส่กางเกงทุกคนรู้เท่ากันเพราะฉะนั้นโอป้าครับ ให้โอป้าแจกอันนี้ให้เลยนะครับทีละคนนะครับผมอ่ะแจกให้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราถ่ายรูปพร้อมกันทีเดียวหนึ่งรูปใช่ไหมฮะ
아, 예.
ทีละคนเหมือนกัน
예, 이건 이번에 제 칼렌다 달력입니다.
อันนี้เป็น calendar
사인
ครับ
ที่เขาถ่ายมาแล้วก็พร้อมลายเซ็นด้วยนะคะ
을 해가 지고요.
อ๋อโอเคแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะคุณแม่กับโอป้าครับต้องถ่ายรูปด้วยนะครับเป็นโพลารอยด์ครับผม ฉันว่าคุณแม่ฟินสุดบอกเลย โอเคขอบคุณคุณแม่ครับผม ตัวที่สองครับเชิญฮะ คนที่สามเชิญเลยครับรีบนิดนึงนะฮะตอนนี้เวลาจะหมดแล้วนะครับผมคุณแม่อย่าเต้นลงไปข้างล่างอย่างนั้นครับผม ผมเป็นห่วงเข่าคุณแม่ครับผม โอเคคนที่สามครับคนที่สี่ต่อเลยครับ ดีใจด้วยนะครับทุกคนได้เป็น ปฏิทินที่เป็นคอลเลกชันของเขาเองโดยเฉพาะนะครับ คนต่อไปครับคนต่อไปเชิญครับ และนี่คนสุดท้ายนะครับ นี่เกิดเดือนตุลากันหมดจริงๆเหรอเนี่ย เป็นคนราศีตุลสินะ ดีจังเลย เที่ยงธรรมนะครับผมไม่เกี่ยวเชิญครับ คนสุดท้ายโอ้โหไงเยี่ยมเลย อ่ะขอเสียงปรบมือให้กับ6ท่านบนเวทีด้วยนะครับโอเค โอป้าครับ อย่างนี้เดี๋ยวเราจะไม่นั่งเพราะว่าอันนี้คือความพิเศษนะครับที่แฟนๆทั้งหมด
음, 너무나 뭐
ที่เป็นคนไทยจะมอบให้กับโอป้าโดยเฉพาะสำหรับกิจกรรมวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว โอป้าอยากดูยังครับ เนี่ย
아, 예.
ถ้าพร้อมแล้วโอป้าครับ
อยากดูมากเลย
เชิญชมเลยครับนี่คือจากแฟนๆมอบให้กับโอป้าโดยเฉพาะครับ โอป้าหันหลังดีกว่าครับผม เนี่ยโอป้าหันหลังดีกว่า
ใส่เสื้อขาวเมื่อกี้เร็วสุดๆมาก็เดี๋ยวได้ถ่ายรูปคู่ 이제 나 너에게로 푹 빠져버린 나는 네 사랑.
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
คือผมอยากจะบอกโอป้านะครับแทนน้องๆ แล้วก็แฟนๆทุกคนว่า
아, ขอบคุณครับ 아, 갑자기 음,ขอบคุณครับ 아, 진짜로 뭐라고 감사의 말씀을 드려야 할지 모르겠어요. 저는 이렇게까지 많은 분들이 기다려주는지 몰랐고, 아, 내가 진작에 왜 이렇게 태국에 오지 않았을까라는 제 자신한테 너무나 여러분들한테 또 제 자신이 야속하기도 하고, 이렇게 많은 분들이 기다려주시는데 진짜로 너무나 고맙고 지금보다 더 자주, 자주 여러분들 정말 만나러 올게요. 여러분들 너무나 감사합니다. 예.
ไม่รู้ว่าจะมีแฟนคลับชาวไทยรอเขามานานมากขนาดนี้นะคะ ซึ่งตอนนี้ซึ้งมากแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับชาวไทยทุกคนด้วยรอคอยมาถึงขนาดนี้ แล้ววันนี้เราก็ได้มาเจอกันแล้วนะคะ แล้วเราก็จะสัญญาด้วยนะคะว่าจะมาเยี่ยมเมืองไทยมาเยี่ยมแฟนคลับชาวไทยให้มากขึ้นกว่านี้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ผมเห็นความรักของแฟนๆมากขนาดนี้ ผมไม่รู้ว่าโอป้าไปเจอแฟนๆที่อื่น อาจจะมากกว่านี้ หรืออาจจะเยอะกว่านี้ แต่ผมอยากจะบอกว่าแฟนๆที่นั่งอยู่ตรงนี้ทุกคนถึงแม้เราจะมีเท่านี้ แต่เรารักเขาไม่แพ้กับคนที่อื่นครับ
아, 감사합니다. 진짜로 제가 여러분들께 해드릴 수 있는 거는 정말로 이번에도 오랜만에 왔지만 더 많은 작품으로 또 좋은 모습 여러분들께 보여드리는 게 최선인 것 같고, 또 그 작품을 가지고 때마다 여러분들 만나러 자주 오는 길밖에 없을 것 같아요. 여러분들 오늘 요번에 이렇게 만나서 만나길 너무나 잘했다는 생각이 들고 앞으로 이런 시간을 자주 가졌으면 좋겠어요. 여러분들 진짜로 너무나 고맙고 감사하고 ผมรักคุณ.
เพิ่งมานึกออกนะคะว่าทำไมเราไม่มาหาแฟนคลับชาวไทยตั้งแต่แรกนะคะ จะเสียใจมากที่ไม่ได้มาหาแฟนคลับชาวไทยมาบ่อย
ครับ
ก็เคยอยากจะขอบคุณแฟนคลับทุกคนด้วยนะคะที่มาเยี่ยมเมืองไทยด้วยเอ้ยที่ให้เขามีโอกาสมาเยี่ยมเมืองไทยอีกรอบหนึ่งด้วย
มาที่ ครับ
หลังจากนี้ก็คืออยากจะมาเยี่ยมเมืองไทยมาหาแฟนคลับชาวไทยมากกว่านี้ ต้องขอบคุณแล้วก็ผมรักคุณด้วยค่ะ
ครับ โอป้าครับมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วก่อนจะ บ๊ายบายกันไปนะครับไม่รู้ว่าอีกนานแค่ไหนจะได้กลับมาเจอกันอีกโอป้ามีอะไรทิ้งท้ายกับแฟนๆชาวไทยที่อยู่ที่นี่บ้างไหมครับ สุดท้ายครับเชิญนะ
예, 정말로 너무나 고맙고 이렇게 오랜만에 여러분들 찾아왔는데 항상 이렇게 반겨주셔서 너무나 감사합니다. 태국은 올 때마다 가끔 왔지만 저번에도 마찬가지고 너무나 설레이는 그런 나라인 것 같고 또 태국 오기 전날도 사실 너무나 여러분들 만날 생각에 설레서 잠도 못 잤던 것 같아요. 앞으로는 제가 이 자리에서 드릴 수 있는 말은 지금보다 더 자주 여러분들 만나러 오겠다는 약속을 드리겠고요. 곧 이제 지금 막 마친 영화로서 또 여러분들께 인사드리러 올 테니까 여러분들 그때까지 어디 가지 말고 기다려 주십시오. 감사합니다.
ไม่รู้จะขอบคุณและตอบแทนยังไงนะคะ จะตอบแทนแฟนคลับด้วยผลงานต่อไปนะคะ ที่ชื่อว่า Human Addiction ที่ถ่ายอยู่ที่เมืองไทยเพิ่งถ่ายเสร็จนะคะ
ครับ
ก็อยากจะมาขอบคุณแฟนคลับชาวไทยอีกรอบหนึ่งด้วยการเปิดละครเปิดหนังครั้งนี้ด้วยนะคะ
ครับ ครับ
แล้วหลังจากนี้ก็คือ ถึงว่าเขากลับไปเกาหลีแล้วไม่รู้จะกลับมาเมืองไทยเมื่อไหร่ก็ตาม อยากให้แฟนคลับชาวไทยต้อนรับเขาอย่างดีเหมือนครั้งนี้ด้วย อย่าหนีไปไหนนะคะ แล้วเราเจอกันอีกรอบค่ะ
ได้เลยนะครับเอาวันนี้ครับแฟนๆชาวไทยครับขอเสียงกรี๊ดกับซงซึงฮอนดังๆเลยครับ
ขอบคุณครับ
ขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยแล้ว อย่าเพิ่งไปไหนนะครับเดี๋ยวช่วงท้ายโอป้าของทุกคนจะไฮทัช กับทุกๆคนที่อยู่ที่นี่นะครับ ทุกคนเลย